อ่ะจากฟุตบอลมาตะกร้อกันนิดนึงนะฮะคือยังดราม่าไม่จบไม่สิ้นในเรื่องของเงินอัดฉีด
พี่โจ ครับ
ของนักตะกร้อนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับคณะกรรมาธิการกีฬา สภาผู้แทนราษฎรนะครับเตรียมเรียกสืบศักดิ์ผันสืบไปชี้แจงเรื่องของนักตะกร้อทีมชาติโดนหักหัวคิวนะครับจากกรณีที่พันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยได้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการของสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยเพื่อให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของผู้จัดการทีมและผู้ฝึกสอนตะกร้อทีมชาติไทยที่ได้มีการหักหัวคิวเงินอัดฉีดนักกีฬาอย่างต่อเนื่องนับสิบปีนะครับแม้ว่านักกีฬาและอดีตนักกีฬาบางคนจะออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าเต็มใจให้ถูกหักเพื่อนำเงินไปแบ่งให้กับนักกีฬาคู่ซ้อมอย่างไรก็ตามนะครับจากหลักฐานที่ได้รับ
อืม
เงินอัดฉีดจากกองทุนกีฬาชาติครั้งล่าสุดที่มีผลงานคว้าสี่เหรียญทองในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่สิบเก้าที่เมืองหางโจวประเทศจีนเมื่อเดือนที่แล้วนะครับปรากฏว่าเงินอัดฉีดเนี่ยถูกหักเข้ากองกลางยี่สิบสามล้าน
อืม
ซึ่งหักจากนักกีฬาทีมชาย เก้าจุดห้า ล้านและนักหักจากนักกีฬาหญิงเนี่ย สิบสามจุดห้า ล้าน แต่นักกีฬาคู่ซ้อมได้เงินส่วนแบ่งเพียง สิบสองจุดเก้า ล้านเท่านั้นนะครับ เท่ากับว่าเงินกองกลางที่ถูกหักมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ย สิบจุดหนึ่ง ล้านบาท
อื
ค่ะ
นะฮะจนแฟนกีฬาเรียกร้องให้คณะผู้จัดการทีมและผู้ฝึกสอนออกมาชี้แจงว่าเงินกองกลาง
ม
สิบจุดหนึ่ง ล้านบาทที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปไหนเอาไปแบ่งให้ใครหรือเปล่านะครับล่าสุดเนี่ยนะครับคณะกรรมาธิการกีฬาสภาผู้แทนราษฎรนะครับเตรียมที่จะประชุมเพื่อแก้ปัญหานี้พร้อมกับทำหนังสือเชิญพันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับในวันพุธที่
อืม
ยี่สิบสอง พฤศจิกายนหรือว่าวันพุธของสัปดาห์หน้านะครับในเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุม กรรมาธิการ ซี เอ สี่หนึ่งหก ชั้น สี่ อาคารรัฐสภาทางนี้คณะกรรมาธิการได้มีหนังสือเรียนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาสั่งการด้วยแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะมีนักกีฬาบางคนเนี่ยออกมาชี้แจงว่าเงิน สิบจุดหนึ่ง ล้านเนี่ยแบ่งให้กับแม่บ้านแบ่งให้กับรปภแบ่งให้กับ พนักงานฝ่ายต่างๆที่ทำงานที่สมาคมกีฬาตะกร้อเนี่ยนะที่ศูนย์ฝึก
อืม
ที่อยู่แถวๆคลองไม่แน่ใจว่าคลองอะไรละนะฮะแต่แถวนั้นแหละนะฮะแต่แถวคลองหลวงอ่ะนะ
อืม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 
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแฟนตะกร้อเขาอยากให้มาชี้แจงไงว่าคุณแบ่งให้ใครบ้าง
ใช่
นะฮะคือถ้าหากว่าชี้แจงแล้วมันมันสมเหตุสมผลเนี่ยความดราม่ามันอาจจะหายไปก็ได้นะพี่กุยแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมานะมันไม่มีการชี้แจงตรงนี้ว่าเงิน
ครับ
สิบจุดหนึ่ง ล้านบาทมันหายไปไหน
ใช่ใช่
เออนะการที่นักกีฬานะเขาเต็มใจแบ่งเนี่ยนะฮะมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละ
อืม
นะฮะแต่ว่า มันต้องชี้แจงให้ถูกต้องด้วยนะฮะว่า เงินทั้งหมดนะฮะที่ สังคมก็สงสัยอยู่นะมันไปอยู่ตรงไหน
อืม
อืม
อันนี้ เอ่อจาก เอเชียนเกมนี่เราเราได้ รวมอ๋อแต่แปดสิบกว่าล้านนี่คือรวมพาราเอเชียนพาราด้วยใช่ไหม
เอ่อรวม แปดสิบกว่าล้านเนี่ยนะครับเป็นของสมาคม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักกีฬาไงแล้วก็
ค่ะ
อ่า
ผู้ฝึกสอนเนี่ยก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักกีฬา
ตอนนี้คือรวมรวมหมดแล้ว
ค่ะ
รวมหมดแล้วนะฮะอืม
อ่ารวมหมดแล้วใช่ไหม นี่หักหักเข้ากองนี่ที่ที่ ที่ อ่าคนกีฬาหรือคนทั่วทั่วไปอยากจะรู้ในในเรื่องปัญหาตรงนี้ก็คือโอเคแหละอย่างที่ต่อบอกเงินอัดฉีดที่แบ่งหักออกมาเนี่ย เอาไปแจกแจงทำอะไรบ้างทีนี้มันปัญหาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ หักออกมายี่สิบสามล้านเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันไปตกอยู่กับ
กับใครอ่ะ
นักกีฬาคู่ซ้อมเนี่ยโอเค
อืม
ได้ไปแต่ว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยมัน แค่สิบสามล้านวันนั้นมันหาย
อืม
อืม
ไปสิบล้านนี่
แล้วมันหายไปอยู่ตรงไหน
ถามว่าแม่บ้านจะได้ห้าล้านเหรอ
เออ
เจ้าหน้าที่คนอื่นได้อีกห้าล้านเหรอมัน
คือ
แล้วยิ่งพอมันเป็นตัวเลขอ่ะมันสามารถทำแจกแจงได้ชัดเจนไงว่าบวก
มันมัน
อืม
เออ
ลบแล้วมันลงตัวไม่ลงตัวถ้ามันไม่
ใช่
เพราะตัวเลขพวกนี้มันมันเช็คได้หมดอยู่แล้วว่าใช่ป่ะอ่า
ลงตัวมันก็ต้องมีมาบอกอ่ะ อืม
ใช่
หักไปเนี่ยเขาคู่นักกีฬาคู่ซ้อมเนี่ยรวมแล้วได้สิบสามล้านเองเนี่ย
อืม
อีกสิบล้านก็ก็ก็ต้องคงต้องออกมาชี้แจงหน่อยว่า
ใช่
แบ่งยังไง
คือเราก็ไม่รู้แม่บ้านรปภมีกี่คนไงที่ศูนย์เอ่อที่ศูนย์ฝึกตะกร้อแห่งประเทศไทยตอนนี้เนี่ยนะฮะเราก็
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าใครได้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
อ่าก็ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวพอแบ่งออกมาเดี๋ยวชี้แจงออกมาสัดส่วน
เออนะ
เดี๋ยวสังคมก็อาจจะมองแล้วก็สังคมจะรู้สึกยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องอืม
อ่าส่วนคณะกรรมาธิการกีฬาก็เดี๋ยวก็พิจารณากันต่อไปนะครับ
อืม
ก็อาจจะมีบางส่วนเข้าเป็นกองกลางสำหรับสมาคมอีกอย่างนี้ไหม
ก็
กองกลางเอาไว้บริหารจัดการ
อาจ
เอออะไรแบบนี้แต่
ด้านต่าง
อืม
ว่าเขาก็ได้ไปส่วนหนึ่งแล้วตอน
สมาคมได้ไปส่วนหนึ่งแล้ว
ได้ไปแล้วไง
ๆอืม
หรืออาจจะเป็นกองกลางสำหรับกองทุนอย่างสมมติว่าเป็นกองทุนที่ผลักดันให้ตะกร้อไปสู่กีฬาโอลิมปิก
ครอบครัวของ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ชี้แจงอ่ะขอ
ก็ได้นะคือ ชี้แจงมาเถอะ <laughs> เออ
เอาให้มันเอาให้ตัวเลขมันลงอ่ะว่า
คือหรือเป็น
เออ
ง่ายๆเออ
กองทุนสวัสดิการสำหรับนักกีฬาหรืออะไรเงี้ยก็ก็ก็คือ
เออ
หรือว่ากองทุนส่งให้กับอดีตนักกีฬาทีมชาติอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ต้องชี้แจงมา อะไรอ่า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 อย่างนี้ก็ก็คือขอให้ชี้แจงออกมาเพื่อเพื่อให้มัน
เออ
เพื่อความโปร่งใสไง
กระจ่างใช่
เออ
นะ
ตอนนี้สังคมเขากำลังไอ้นี่อยู่นะยังสงสัยอยู่ดังนั้น
อ่ะ
อ่ะ
ชี้แจงมาเถอะ
ใช่
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา